ไปไหน
ไปลองชิงหลิวกันนะวันนี้ มันจะได้ไหม
บอกแค่ไปก็ไม่ได้บอกว่าเชียงอีก
<laughs> ไอดินกำลังเตรียมอุปกรณ์
ตรงไหน ตรงนี้ไม่นะตรงนั้น
ไม้ไป ตรงไม้ไผ่นั่น
โอ้ย
ต้องหันหน้าลงไปทางน้ำ
โอ้ย
เธอไปอีกเออ
มันคือสิจุ่มน่ะ
ไปอีก ไปอีก เออนั่นแหละ
แล้วนี่จุ่มน่ะ
มา
นี่วัตถุดิบ
เตรียมของกันเลย โอ้ออกยังไงล่ะ
พ่อก็ เอามาก่อน
เอาทำให้หน่อย
ลืม
ลืมไปสิไม่ได้ทำนานแล้ว
ติดนิ้ว <laughs> ติดนิ้ว โอ้ยนี่สองหัว
มาดูกันครับ ว่าวันนี้ละกระชังเราจะได้จุ่มน้ำไหม <laughs> กระชังเรา จะได้จุ่มน้ำมั้เนาะวันนี้เนาะ ชิงหลิวครับชิงหลิว เงียบกริบ บ่ติดเลยเรียน โอ้ย ติดให้ได้ทุน ไปให้สุด โอ้โห มาแล้ว
เย้
ปลาขยง โอ้ มานี่
เก๊ะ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 
ขยง
คลิปก็ได้ถ่าย
<laughs>
กล้องนี้พอได้ถ่ายอยู่บ่
ถ่ายอยู่
<laughs>
ปลาขยงมาแล้วครับ
มาแล้ว มาแล้ว
ตัวแรก กระจิกเดียว กระจิกเดียว ตัวนี้อันตรายนะครับเนี่ย โอ้โห สัญชาตญาณแทงคนนะเนี่ย สะอาดเลย
เดี๋ยว
ทำตัวให้สะอาด เก็บของ เก็บของ
เก็บให้หน่อย
ว้า ตัวนั้น ช่างมัน
ไปดู
ของเตรียมตัวเมื่อ ล้างของล้างหยังให้สะอาด
ล้างให้ยังดี
โอ้ เตรียมตัวกลับบ้านห้วย
ว่างอยู่
โอ้ ให้มันแล้วเป็นจั่งเทื่อเลยเถอะเว้ย เออ มาเก็บเบ็ดเก็บหยัง เก็บเบ็ด ล้างเบ็ด
เอาขี้กันเดือด
เงินออกนะ ปลดสายเบ็ดออก ใส่โล่ไว้
พับเลย
เราจะกลับบ้านแล้วนะครับ ค่ำแล้ว
บ่ได้ถ่ายเด้อ บ่ถ่าย
<laughs> จะกลับบ้านแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว
ได้แค่สองตัวนี้
ไม่ได้อ่อยไว้
ตั้งแต่เมื่อวาน
มาตกเลย ไม่มีปลาเข้า
อืม
เวทคือมีแต่ขี้ตมล่างเวทแม่
โอ้ยก็เลิกสิละ ดึงเลยว่ะ
ดึงจุกมันน่ะ โอ้จุก เออนั่นแหละดึงเลย
ดึงเลยอ่ะ
จับขั้นจับเสือกกันไว้ได้ไหม เออก็ดึง
อืม อืม เอาแม่แม่กล่องสีฟ้า
มัน โล108เอา 180
เดี๋ยว
โว้ มันกินนิ่งไว้กินแล้วก็นิ่งเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกตัวแล้วครับ จะได้สนุก <laughs> ตลกตลกครับ เอาดิ ไปป่ะ มันก็มาเอาแล้วเร็ว มันจะกระโดดหนีก่อนนะลงน้ำแล้ว โอ้กินแล้วก็นิ่ง เลย
อืม อืม
ตัวซ้ำสั่งเอา
ไป ไปเดี๋ยวกันนะ
ปลาตัวนี้แหละตัวซ้ำสั่งมาเลย
เออ เออ อยากนั้น อืม
ยังไม่เห็น
เอาแบบว่า
เนี่ย
เอาจุกคนนั้นน่ะ เนี่ย
มันอยู่ไหน
ฮะ
มันอยู่ในกองนี้บ่ ตัวนี้ ทุนอยู่นี่เลย
ฮะ ทูดนี่
อยู่ในกองนี้
มันก็อยู่นี่ เสือกมันคือบ่ไป เสือกทำไมไม่ไป ขอเสือกคือบ่ไป เสือกมันคือวันอ๋อ
เงินถอดไปก่อนนี่
ไปเลย
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
โอ้ย ง่วงบันทึกอยู่ตัวนี้ กัดเถิน บ่ส่วนบ่เอียงอู้
พอดีกันใช่ไหม แล้วก็ที่มาถอนนี้อันนี้ก็
เก็บเลย ล่างล่างล่างขี้ตมออก ล่างขี้ตมออก เห็นบ่ขี้ตมอยู่หลังมันก็มี ถือว่า วันนี้ถือว่ามาอ่อยไว้ก่อนนะครับ
อ่อย
เป็นวันอ่อย
ป่า
อ่อยไว้ ต้องเปลี่ยนทุนเอาทุนนี่มาใส่ ทุนร้อยมาใส่ เปลี่ยนทุนเลย เอาไว้หน้ารถเลย วางไว้ตะเกียงหน้ารถ
ไปกระ ไปกระ จำเสียงหัวกระ
เนี่ยก็บ่ละลาย
ลับตะเลย
วัดออกเลย โอ้ย บ่ได้แท้มันของ อันนี้นึกว่าเนี่ยบ่ละลายมันบ่ได้แท้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10โอ้ค่ำแล้วปลากำลังมาดิน ปลากำลังมา บ่อนบัวเบี้ยบัวเบี้ยอยู่ แต่ว่าบ่กินเบ็ดจักเทื่อ เอาเอาเอา กัดเถอะ มีแล้วมีแล้ว
โอ้ย
อี <laughs> โอ้ ไม่ไหวละ
เออนี่
หิวข้าวแล้วกลับบ้านก่อนนะ โอ้หิวละลายเลยนะสิ ไม่ไหวไม่ไหวครับ
เอาไป ขึ้นลู ลินน้ำชาโอ้ นี่
เฮ้ยกล้อง
โอเค นี่ลินน้ำชา
อันนี้ สรุป
สรุปว่าได้2ตัว <laughs> แค่นั้นแหละ
สองตัวครับ
แล้วก็ไม่มีอะไร <laughs> แล้วก็บ๊ายบายด้วยหน่อไม้บ๊ายบาย บ๊ายบาย